สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองวัดค่า ซี ซี เอ นะให้ดูนะด้วยเครื่องวัด ซี ซี เอ กับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดทั่วไปนะ กับแบตลิเธียมตัวนี้นะขนาด สิบสอง โวลต์ แปด แอมป์ต้องย้ำนะว่า แปด แอมป์นะความจุแค่ แปด แอมป์เท่านั้นนะเดี๋ยวเรามาดูว่าค่า ซี ซี เอ เขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะหลังจากที่ทำการ กดวัดนะด้วยเครื่องตัวนี้นะ เราคีบเลยครับ อันนี้หลังจากที่ทำเสร็จนะทำเสร็จยังไม่ได้ไป test load อะไรนะ อ่า คีบให้ดีก่อนนะ โอเค นะ ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ซี ซี เอ ค่า R อยู่ที่ แปดจุดศูนย์ห้า นะ โวลต์อยู่ที่ สิบสี่จุดสองสอง นะ แน่นอนแหละนะ นี่เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะ test ให้อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวบอกว่าเตรียมหรือไม่เตรียมอะไรไง ผมไม่ได้เตรียมนะ อันนี้แค่อยากรู้ไง นะเดี๋ยวผมถอยกล้องก่อนนะ กล้องมันใกล้ไปนะ อ่ะชัดๆนะ ชัดๆ นี่ แบตตัวนี้ นี่ เทียบกับมือผม นะ ใหญ่กว่ามือผมนิดเดียวนะ นี่ ไม่มีอย่างอื่นนะ อ่ะ คีบครับ อ่ะ อย่างนี้ แต่มันจะคีบยากนิดนึง เพราะว่ามันจะไม่ค่อยติดนะ จุดต่อมันนิดเดียว อ่ะ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ซี ซี เอ นะ เหมือนเดิมครับ ชัดๆ ค่าโอห์มอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ห้า นะ คีบอยู่นะครับ นะ แปด แอมป์นะครับ แบต แปด แอมป์ ค่าความจุแค่ แปด แอมป์ แต่ ซี ซี เอ สามร้อย กว่า หมายความว่าเอาไป jump start ได้นะครับ ตัวนี้ สตาร์ทเครื่อง เบนซินได้เลยสบาย แต่เครื่องดีเซลก็จะเหนื่อยนิดนึงนะ เห็นไหมครับ นะ ค่า ซี ซี เอ นะ นี่หิ้ว jump start ได้สบาย แต่ต้องดูก่อนว่าลูกนี้ หลังจากที่เอามาฟื้นฟูในการ balance charge top charge balance เนี่ย มันจะหายไหม อาการที่ว่าเนี่ยไฟร่วงเนี่ย นะ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานดึงโหลดดู นี่ ต้องคีบดีๆจริงๆอ่ะ ถ้าคีบไม่ดีจริงๆอ่ะร้องเลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย จริงๆคีบผ่านน็อตเนี่ยค่ามันจะไม่ดีด้วยนะ เนี่ยสามร้อยสี่สิบแปดเห็นไหม คีบผ่านน็อตอ่ะ ค่ามันไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้าคือคีบตรงๆอ่ะ ผ่านขั้วผมว่าค่าน่าจะมากกว่านี้นะ แต่ว่าแค่นี้ก็ พอใจละ ผมว่า หิ้วไป jump start ข้างนอกนี่แจ่มเลยนะ เดี๋ยวจะลอง test load นะ เดี๋ยว test load ผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งโอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ